สวัสดีค่ะ เมื่อ สิบ กว่าวันที่แล้วตัวเองก็ได้ลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องคำคอมเมนต์ที่วิ่งไปอยู่ในช่องของสแปมนะคะ ซึ่งในคลิปอันนั้นเนี่ยได้บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าดูคลิปของเพื่อนเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วคอมเมนต์แล้วก็คำคอมเมนต์นั้นจะวิ่งไปอยู่ในสแปม จริงๆแล้วมันมีมากไปกว่านั้นอีกนะคะ เพราะว่าจากการที่เพื่อนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกเล่าประสบการณ์ แล้วก็มาให้ความรู้เนี่ยก็จะประมาณว่า ดูไม่ถึงสามนาที ดูไม่ถึงสามนาที อาจจะวิ่งไปอยู่ในช่องเอ่อของสแปมได้ แต่ว่ามีเพื่อนอีกท่านหนึ่งก็จะบอกว่า ดูเกินสามนาทีก็สามารถที่จะวิ่งไปอยู่ในสแปมได้เช่นกัน แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะบอกว่าดูจนจบคลิป ก็ยังสามารถที่จะเป็นสแปมได้เช่นกันค่ะ แล้วก็มีเอ่ออีกท่านหนึ่งก็จะบอกว่าดูจนจบคลิปแล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็วิ่งไปอยู่ในสแปม การที่ดูนานๆ ดูคลิปนานๆเนี่ย เหมือนประมาณว่า YouTube เนี่ยคิดว่าเราไม่ใช่คนน่ะ อาจจะเป็นหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยคำคอมเมนต์ของเราเนี่ยวิ่งไปอยู่ในสแปมได้เช่นกันค่ะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุเยอะมาก แล้วก็เอ่อเราก็ไม่แน่ชัดเลยจริงๆค่ะ ก็เลยขออนุญาตยกคำคอมเมนต์ของคุณแซมนะคะ คุณแซมได้กรุณามาคอมเมนต์ไว้ว่า ตัวคุณแซมเองเนี่ยไปดูไปเรียกอะไรอะไปหาข้อมูลค่ะ ไปหาความรู้จากช่องของเพื่อนๆ แล้วก็ไปอ่านมาก็เยอะไปดูมาก็เยอะ ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยยังสรุปไม่ได้เลยอะ ว่าสาเหตุที่ทำให้คำคอมเมนต์เนี่ยวิ่งไปอยู่ในสแปมเนี่ย คือสาเหตุอะไรกันแน่ ซึ่งตัวเองก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่า จากการอ่านคำคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยโอ้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเออมันเราเราคิดว่าปฏิบัติถูกแล้วนะ แต่ไม่ใช่อ่ะสิ่งเหล่านี้มันทำให้ ดูเกินสามนาที ดูจนจบคลิป ก็ยังทำให้เป็นสแปมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ก็เลยได้แต่ว่าต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ ระมัดระวัง ระมัดระวัง แต่จะระมัดระวังก็ไม่รู้ระมัดระวังยังไงอ่ะ ดูจนจบคลิปแล้วก็ยังเป็นสแปมได้อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันก็แล้วกันเนาะ สำหรับตัวเองมีความรู้สึกเช่นนี้ค่ะ คือแบบเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกับการที่จะปฏิบัติกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าวิ่งไปอยู่ในสแปมเนี่ยก็ต้องขออภัยจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยสาเหตุอะไรกันแน่ค่ะ ก็ลุ้นกันต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ